สวัสดีครับ กลับมาพบกับทีเด็ดสูงแรกครับ คลิปนี้เป็นการวิเคราะห์ตัว VIP ครับ ประจำวันพฤหัสที่ 3 มิถุนายน 2564 นะครับ เป็นการวิเคราะห์ตัว VIP เช่นเคยครับ ก่อนอื่นท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม VIP ก็ @45OVR นะครับ @45OVR ครับ ทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้ครับ ในกลุ่มมีเทคนิคดีๆทัศนะดีๆครับ มีตัวเน้นตัว VVIP ให้กับสมาชิกได้ร่วมลงทุนกันครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดคอมเมนต์ กดไลค์ในช่อง YouTube ครับของทีมเสือ 45 นาทีด้วยนะครับ ในนั้นก็จะลงตัว VIP แล้วก็ตัวแถมลงในช่องครับ แล้วอันนี้ก็เป็นช่องเพจครับ ของทีมเสือ 45 นาทีครับ กดติดตามกันได้เลยครับ นี่เป็นช่องเพจครับของกลุ่ม 45 นาทีครับ ในนั้นก็จะมีทัศนะ มีเทคนิค ดูราคาน้ำ อ่านราคาพูล แล้วก็มีกิจกรรมดีๆครับแจกอยู่ในนั้นครับ รวมถึงมีข่าวสารกีฬาต่างๆครับ ลงอยู่ในช่องเพจ Facebook ตัวนี้ครับ ชื่อเพจก็เรื่องของบอลครับ แล้วก็ขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับ ตัว VIP 1 ก็วินครับ แล้วก็ 2 ตัวทีมชาติครับ ตายห่างแง่แก่ครับ แต่ตัว VIP ของทีมเสือ ทุกคนก็มีพลาดไป 1 ตัวครับ บอลหัวค่ำช่วงหัวค่ำก็จะพอทำกำไรกันไปได้บ้างครับ แต่ก็ตัว VIP ตัวเน้นก็พลาดไป 2 ตัวก็ขออภัยครับ คือเราสรุปผลกันตามจริงครับ ได้คือได้เสียคือเสียครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอล 1 ตัว ขออภัยขอแจ้งตัว VIP ของผมเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ครับเป็นบอลออสเหมือนกันครับ บอสเตรเลียเอลีครับ ก็ย้ำครึ่งหลังครับ ครึ่งแรกจบ 0-0 ครับ ครึ่งหลังก็ยิงกัน 3 ประตูเลย มันแบ่งมาครึ่งแรกสักลูกก็ไม่ได้ ก็ได้จบไปครับ แต่ก็ทำกำไรกันไปได้ครับ เล่นตามกฎครับ ครึ่งแรกไม่ยิงย้ำครึ่งหลังทันทีครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอล 1 ตัวครับ เป็นบอลเอลีกเช่นเคยครับ ออสเตรเลียเอลีกครับ เป็นการพบกันระหว่างอาร์ดีไลเดย์ยูไนเต็ดครับ พบกับเวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอร์ครับ คู่นี้เตะเวลา 16:35 น.ครับ ช่วงเย็นครับบอลออสครับมีเตะ 1 คู่ครับ คู่นี้ครับราคาเปิดมานะครับ เป็นเจ้าบ้านครับต่อปอปาหรือ 0.25 ครับจ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้าน 0.86 จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับ 1.04 ครับ ราคาปัจจุบันก็ยังต่อราคาเดิมครับปอปาครับ 0.25 แต่ว่าขยับน้ำฝั่งเจ้าบ้านเพิ่มขึ้นครับแต่น้ำเต็มเลยครับ 1.04 แต่น้ำฝั่งทีมเยือน 0.86 ครับ ขออภัยครับเป็นราคาขยับขึ้นครับเป็นเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกครับจ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ 1.04 จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือน 0.86 ครับ ราคาขยับขึ้นนะครับราคาสูงครับ เปิดมาที่สูง3ครับจ่ายน้ำ 0.90 จ่ายน้ำฝั่งต่ำ 0.95 ราคาสูงขยับขึ้นครับเป็นสูง 3.25 จ่ายน้ำฝั่งสูง 0.98 จ่ายน้ำฝั่งต่ำ 0.88 ครับราคาสูงก็ขยับขึ้นตามราคาแฮนดิแคปนะครับ ก็ไหลไปในทิศทางเดียวกัน คู่นี้แข่งมาทั้งหมด 25 นัดครับ เจ้าบ้านครับชนะ 11 ครับเสมอ 5 แพ้ 9 ครับมียิงได้ 37 เสีย 39 ครับ มี 38 แต้มครับอยู่อันดับที่ 6 ครับ ส่วนทีมเยือนครับแข่ง 25 นัดเท่ากันครับชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 9 ครับยิงได้ 43 ครับเสีย 41 ครับ มี 34 แต้มครับอยู่อันดับที่ 8 ครับ คือบอล <coughs> ออสเตรเลียเอลีครับอันดับ 1-6 ครับ ที่จะได้สิทธิ์ไปเพย์ออฟครับ แรงจูงใจก็ของทั้งคู่ก็จึงมีค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าโอกาสที่จะลุ้นเพย์ออฟมีอยู่ มาดูผลงานการพบกันครับเจอกันทั้งหมด 10 ครั้งครับมีประตูในครึ่งแรกครับ 9 นัดจาก 10 นัดครับ แล้วก็มี 2 ประตูขึ้นไปใน 90 นาทีก็ 10 นัดเต็มเลย 100% ครับมี 2 ประตูขึ้นไป แล้วก็มี 3 ประตูขึ้นไปใน 90 นาทีก็ 7 นัดจาก 10 นัดครับ มาดูผลงานของเจ้าบ้านครับ 10 นัดหลังสุดนะครับมีประตูในครึ่งแรกครับ 7 นัดจาก 10 นัดครับ แล้วก็มี 2 ประตูขึ้นไปครับ 6 นัดจาก 10 นัดครับ แล้วก็มี 3 ประตูขึ้นไปนะครับใน 90 นาทีก็ 6 นัดจาก 10 นัดครับสถิติค่อนข้างดี ส่วนทีมเยือนครับมีประตูในครึ่งแรกนะครับ19 นัดจาก 10 นัดครับแล้วก็มี 2 ประตูขึ้นไปใน 90 นาทีก็ 9 นัดจาก 10 นัดเช่นกัน แล้วก็มี 3 ประตูขึ้นไปใน 90 นาทีครับ 7 นัดจาก 10 นัดครับ สถิติค่อนข้างดีครับวันคู่นี้ครับทั้ง การเจอกันเองแล้วก็สถิติ 10 นัด หลังสุดครับ เรามาดูผลงานการทำประตูและเสียประตู 5 นัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านครับ 5 นัดหลังสุดครับยิงได้ 5 ประตูครับเฉลี่ยนัดละประตูครับเสีย 10 ประตูครับเสียนัดละ 2 ประตูกองหลังค่อนข้างรั่วครับ ส่วนทีมเยือนครับ 5 นัดหลังสุดครับยิงได้ 9 ประตูครับเฉลี่ยนัดละ 1.8 ครับ เสีย 8 ประตูครับเสียนัดละ 1.6 สถิติคือทำประตูกันได้ทุกนัดครับและก็เสียทุกนัดครับ เจ้าบ้านกองหลังก็จะรั่วกว่า นิดนึงครับเสียนัดละ 2 ประตูส่วนทีมเยือนก็กองหน้าค่อนข้างคมครับ ยิงนัดละเฉลี่ยนัดนึงก็เกือบ 2 ประตูเช่นกันครับ วัดกันที่ กองหน้าและกองหลังครับวันนี้ก็จะเป็นยังไงครับ เจ้าบ้านหลังรั่วครับ ส่วนทีมเยือนครับหน้าคมครับ โอกาสมีประตูจึงเกิดขึ้นครับ เยอะครับมาดูราคาพูครับ ราคาผู้เปิดมาครับจ่ายเจ้าบ้านชนะ 2.10 เสมอจ่าย 3.50 และทีมเยือนชนะจ่าย 3.30 ครับราคาผู้ปัจจุบันนะครับจ่ายเจ้าบ้านชนะ 2.00 เสมอจ่าย 4.00 และทีมเยือนชนะจ่าย 3.20 ราคาภูขยับขึ้นนะแต่ว่าราคาเจ้าบ้านชนะและทีมเยือนขยับลง อย่างละนิด เจ้ามองว่าคู่นี้ไม่ โอกาสที่จะจบเสมอมีน้อยครับ เพราะว่าเป็นบอลที่มาเปิดเกมแลกกันแน่นอนครับตามราคาพูที่จ่ายมา ราคาพูนี้ครับมีแข่งทั้งหมดครับ57นัดครับเป็นเจ้าบ้านชนะ26นัดครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 45.61% เสมอ10นัดเท่านั้นครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 17.54% และทีมเยือนชนะ21นัดครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 36.84% ครับ มีประตูในครึ่งแรกครับ4นัดจาก10นัดครับแล้วก็มี2ประตูขึ้นไปใน90นาทีก็6นัดจาก10นัดครับ แรงจูงใจของคู่นี้นะครับ เจ้าบ้านนะครับถ้าเกิดชนะนะครับจะขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่3เลยทีเดียวครับ โดยที่แต้มจะตาม นำที่3ปัจจุบันครับ1แต้มครับ แรงจูงใจค่อนข้างดีครับ ส่วนทีมเยือนครับ ถ้าชนะก็จะขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่7ครับ โดยแต้มที่จะตามหลังอันดับที่6เพียงแค่แต้มเดียวครับ คือต้องเน้นผลการแข่งขันทั้งคู่ครับเพราะว่าแต้มค่อนข้างสำคัญกับทั้งคู่ครับคู่นี้เราวัดกันที่แรงจูงใจเลยทั้งคู่ดีมากๆครับ คือต้องการแต้มด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะว่าอันดับ1ถึงอันดับที่6นี้ได้ไปเพย์ออฟนะครับ วิ่งสู้ฟัดกันแน่นอนครับไม่มีใครยอมใครครับแล้วก็สถิติการพบกันของคู่นี้ค่อนข้างดีครับผมเลยหยิบคู่นี้มาเป็นคู่ VP ในการวิเคราะห์วันนี้ครับส่วนท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม VP ก็ @45OVR ครับ @45OVR ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ